ยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิก DroidSans ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Motorola RAZR MAXX นี่ก็เป็น RAZR ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น พูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับ แกะกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง RAZR MAXX นะครับ ซึ่งจุดที่ต่างก็จะเห็นว่า ความหนาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากตัว RAZR ธรรมดา แต่ถ้าถามมันกลายเป็นตัวที่หนาไปเลยไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีหูฟังเป็นหูฟัง rocker นะครับ นอกจากนั้นก็มีนะครับสาย micro USB นะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์ มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวลอกฟิล์มออกก่อน เห็นกระพริบกระพริบเขียวๆตรงนี้นะครับ คือไฟแจ้งเตือนเวลามี message มีข้อความจาก LINE จาก WhatsApp หรือว่า Missed Call อะไรก็ตามครับจะขึ้นตรงนี้ หน้าจอมีขนาด 4.3 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น QHD 960x540 แล้วก็เป็นจอ Super AMOLED Advanced นะครับผม ส่วนตรงนี้ครับเป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 1.3 ล้านนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีปุ่มอยู่ 4 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ เดี๋ยวลองเปิดจอขึ้นมาดูก่อน มันคือปุ่มเมนู Home Back แล้วก็ Search ครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีช่องตรงนี้ นี่คือช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็น micro SIM ตรงนี้เป็นช่องใส่ micro SD card นะครับ ส่วนทางด้านขวาครับมีปุ่มเปิดเครื่องครับปุ่ม power อยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ครับเป็นปุ่ม volume rocker ครับเพิ่มลดเสียง ส่วนทางด้านบนนะครับก็จะมีตรงนี้ครับเป็นช่องเสียบแจ็ค 2.5 ถัดมาก็จะเป็น micro USB แล้วก็เป็น micro HDMI ครับ ซึ่งนี้ก็เอาไปต่อกับอุปกรณ์ทีวีมอนิเตอร์อะไรก็ได้ครับที่เป็น HDMI port นะครับ ที่ด้านหลังนะครับมีกล้องความละเอียด 8 ล้านนะครับผมเป็น auto focus แล้วก็มี LED flash นะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ครับชิ้นนี้ผิวมันเป็น Kevlar ครับ แต่ผมไม่แกะพลาสติกออกเดี๋ยวเรามาลองลอกกันดูนะครับ ผิวด้านหลังตรงนี้ครับมันเป็น Kevlar ครับ คือจับแล้วก็ผมว่ารู้สึกดีนะครับ มันจะนุ่มๆมือดี แล้วก็ไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆด้วยครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับรูตรงนี้นะครับ นี่คือรูของ second mic นะครับ หรือไมค์ตัวที่ 2 นั่นเอง ไมค์ตัวที่ 2 นี่เอาไว้ทำอะไร มันมีหน้าที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ เวลาสนทนากัน ไมค์ตัวแรกก็จะรับเสียงปกติครับอยู่ด้านหน้า ซึ่งไมค์ตัวแรกครับอยู่ตรงนี้ครับ จะรับเสียงปกติด้านหน้า แต่ไมค์ตัว2ก็จะรับพวกเสียงลมเสียงอะไรเข้ามา แล้วก็จะไปหักล้างกับเสียงที่มาจากด้านหน้าออกทำให้เหลือแต่เสียงของเราเวลาสนทนานะครับ และนี่คือหน้า lock screen ใหม่ครับของ Motorola RAZR แล้วก็ RAZR MAXX ครับ จริงๆทั้งสองรุ่นเนี่ยมันก็แชร์รหัสเครื่องเดียวกันแล้วก็เฟิร์มแวร์เดียวกันนะครับ อันนี้คือมีการอัปเดตเป็น Ice Cream Sandwich เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งคิดว่าเครื่องเพื่อนๆที่ซื้อไปคงจะได้อัปเดตกันบ้างแล้วเหมือนกัน คนที่ยังไม่ได้ก็รอแป๊บนึงครับ เพราะว่าเวลาเขา push อัปเดตออกไปเนี่ยผ่านทาง Wi-Fi ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีลำดับครับ คือระดับล็อตผลิตเครื่องขายอะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะได้เร็วช้าต่างกันนะครับ คราวนี้ครับหน้า lock screen ใหม่นี่นอกจากจะสามารถจะปลดล็อกธรรมดาแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะปลดล็อกไปที่การโทรศัพท์กล้องถ่ายภาพ แล้วก็ส่วนของข้อความได้นะครับ เราปลดล็อกธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ และนี่คือหน้า home screen นะครับของตัว Motorola RAZR แล้วก็ RAZR MAXX ที่เป็น Ice Cream Sandwich แล้วนะครับ ซึ่ง UI นี่มันก็ออกจะไปมาคล้ายกับตัว Nexus Phone นะครับ คือจะพยายามจะอิงความเป็น Nexus Phone ไว้มากกว่าที่จะใส่อะไรที่เป็นลูกเล่นเยอะๆเข้าไปนะครับ ซึ่งนี้ครับก็มีข้อดีคือมันดูลื่นไหลดีนะครับนี่ครับใช้ได้เลยครับเร็ววืดๆเลยนะครับ ส่วนของ App Drawer นะครับอยู่ด้านล่างนี่ครับก็ลื่นไหลเลยครับ จากแอปพลิเคชันต่างๆ ก็กลายเป็น widget นะครับเหมือนกับ Ice Cream Sandwich เหมือนตัว Nexus Phone เลยว่างั้นเถอะ ส่วน Notification Bar ด้านบนนะครับลากลงมาแล้วก็นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับส่วน Setting ก็มีการแบ่งส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับโหมดการเชื่อมต่อครับ Wi-Fi Bluetooth อะไรอยู่ด้านบนนะครับลงมาก็จะเป็นส่วนที่2ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีเรื่องของเสียงการแสดงผลหรือว่าหน้าจอนั่นเองนะครับปรับความสว่างอะไรแบบนี้ แล้วก็ส่วนบุคคลคือการ sync ข้อมูล การจัดการตำแหน่ง หรือว่าการระบุตำแหน่งความปลอดภัย การล็อกตัวเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของระบบก็คือเรื่องของเวลาวันที่การตั้งค่าต่างๆ ส่วนเรื่องของการปรับแต่งหน้าตา home screen นะครับก็เช่นเดิมครับ แตะค้างที่หน้าจอนะครับเลื่อนไอคอนไป ไว้ที่หน้าไหนก็ได้แล้ววางปล่อยออกไปแบบนี้ครับ ส่วน widget ครับก็แตะย้ายที่ได้ครับจะย้ายหน้าก็ได้นะครับ อย่างเช่นหน้านี้ว่างอยู่จะเพิ่ม widget หรือจะเพิ่มไอคอนของแอปมาวางที่หน้าจอทำยังไง เปิด App Drawer ขึ้นมานะครับ Facebook วางปุ๊บนี่ครับหรือถ้าเป็น widget นะครับ ก็แตะที่ App Drawer ครับเลื่อนไปที่ widget เลือกเป็น Facebook ละกันเหมือนกันอันนี้จะเป็น widget ของ Facebook ที่ไม่พอครับ เดี๋ยว หน้าอื่นอาจจะว่างอยู่ หน้านี้ว่างก็วางไปครับ เป็น widget ของ Facebook ครับคือการวาง widget หรือการวางตัวแอปพลิเคชันไอคอนก็ง่ายๆแบบนี้ครับเหมือนเดิม ส่วนการจัดกลุ่มโฟลเดอร์ครับการรวมกลุ่มแอปพลิเคชันที่เหมือนกันไว้ด้วยกันจะได้เรียกใช้งานง่าย และก็ช่วยประหยัดเนื้อที่บนหน้าจอนะครับ แล้วก็แตะค้างครับอย่างเช่น Seesmic นะครับก็แตะค้างลากมาชน Google Plus ก็จะเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ มันก็เป็นโซเชียลแอปเหมือนกันอาจตั้งชื่อแอปว่า Social แบบนี้ นี่ครับก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ชื่อโซเชียลขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้นะครับนั่นคือคร่าวๆครับในส่วนของ UI นะครับ Home Screen App Drawer แล้วก็ Notification Bar นะครับ และนี่คือ UI กล้องของตัว Motorola RAZR นะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนนี้คือ Setting ครับการตั้งค่าต่างๆ อันแรกสุดทางซ้ายเลยนะครับ คือการตั้งค่าก็จะมีเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ว่าจะใช้แบบจอกว้างคือเต็มจอ 16:9 เลยไหมนะครับ ถ้าเกิด 16:9 เนี่ยเต็มเฟรมมันก็จะกลายเป็น crop ภาพส่วนบนล่างออกจาก 8 ล้านเหลือ 6 ล้านนะครับ ถ้าไม่เอาก็จะเป็นภาพแบบ4:3 ปกติ ความละเอียดวิดีโอสูงสุดคือครับ 1080p นะครับ Motocast Upload คือการอัปโหลดภาพไปเก็บในบน Motocast นะครับเป็นคอมพิวเตอร์ Volume Key Function ครับคือการใช้ปุ่มปรับเสียงเนี่ย จะใช้เป็นการซูม หรือว่าจะเอาเป็นปุ่มชัตเตอร์แทนก็ได้นะครับ ส่วนของแท็กภูมิศาสตร์นะครับก็เรื่องของ geolocation นั่นเอง คือเมื่อถ่ายภาพเราก็จะเก็บได้ว่าเราถ่ายที่ไหนครับด้วย GPS ตำแหน่งจัดเก็บนะครับใส่ SD card ก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นตัวเครื่องส่วนชัตเตอร์ตัวนี้ครับเลือกเปิดปิดได้เช่นกันนะครับ เลือกเอฟเฟกต์ครับขาวดำ นะครับ Solar Light แบบนี้เป็นเอฟเฟกต์ของภาพนะครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของ สลับซีนนะครับหรือว่าฉากในการถ่ายภาพก็จะมีอัตโนมัติครับคือมันจะ auto เองว่าเป็นภาพบุคคลหรือเป็นภาพทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดเองก็ทำได้ครับอาจจะเลือกเปลี่ยนเป็นบุคคลครับเป็นกีฬาเป็นถ่าย macro ถ่ายที่แสงน้อยอะไรแบบนี้ครับก็เปลี่ยนเองได้ตามสบายนะครับ ถัดไปคือเรื่องของโหมดการถ่ายภาพครับมีถ่ายแบบครั้งเดียวถ่ายพาโนรามาหรือว่าถ่ายแบบ burst หรือถ่ายแบบหลายช็อตนะครับแล้วก็ถ่ายแบบตั้งเวลาเอาไว้ ถัดมาครับคือเรื่องของ exposure value หรือค่า EV นั่นเองสามารถจะเลือกปรับได้ไปถึง -3 แล้วก็บวก3นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของ flash ครับเลือกปิด flash เลือกเปิด flash หรือว่าเป็น flash auto ก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะมีอันแรกเลยครับเป็นการสลับกล้องหน้าหลังนะครับกล้องหน้า ความละเอียดที่ 1.3 ล้านนะครับแล้วกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้าน สำหรับวิธีการถ่ายภาพนะครับเราก็เลือกแตะเพื่อโฟกัสก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็ถ่าย นะครับ แตะเพื่อโฟกัสครับ แล้วก็ถ่าย ส่วนการบันทึกวิดีโอครับก็แตะปุ่มนี้ครับจะกลายเป็นโหมดวิดีโอทันทีนะครับ โหมดวิดีโอก็จะมี การตั้งค่าที่ต่างไปนิดๆหน่อยๆนะครับยังมี scene mode เหมือนเดิมนะครับ และตรงนี้ครับการบันทึกเสียงนะครับ เรียกได้ว่าน้อยรุ่นมากครับที่จะมีเรื่องของการบันทึกวิดีโอที่ค่อนข้างจะมีลูกเล่นเรื่องของเสียงด้วย ถัดมาครับโหมดการถ่ายวิดีโอครับปกตินะครับคือถ่ายจนกว่าจะเต็มว่าเถอะจนเมมเหลือเท่าไหร่ถ่ายไปจนหมดเลยก็ได้ถ่ายข้อความวิดีโอจะบันทึกประมาณไม่กี่วินาทีนะครับระยะสั้นๆส่วน time lapse นะครับคือการถ่ายภาพที่เรียกว่าก็พวกเวลาที่เขาถ่าย ดอกไม้ที่มันก็ค่อยบานออกหรือว่าถ่ายถนนที่ว่าจากเช้ากลายเป็นตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนั่นคือการถ่ายแบบ time lapse นะครับ คราวนี้มาลองฟังเพลงบน RAZR MAXX ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงลำโพงกันว่าดังเบาอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันมีเหมือนเนื้อร้องมาด้วย อันนี้คือเป็น service ของตัว Moto นะครับ
But I can't hear
ซึ่งตรงเนื้อร้องตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มาจากตัวเพลงมีไฟล์ lyric หรือว่าไฟล์เนื้อร้องนะครับ มันดึงอัตโนมัติมาจากอินเทอร์เน็ตครับ คือถ้ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi 3GS เนี่ย มันก็จะเช็คชื่อเพลง ชื่อศิลปิน แล้วก็ดึงเอาเนื้อเพลงมา แล้วก็มาเป็นลักษณะของคาราโอเกะครับ คือมีเนื้อร้องเป็นท่อนๆให้ตามด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูครับ
a word you say.
I'm talking loud, not saying much.
นี่ครับมันจะเด้งขึ้นมาตามท่อนร้องเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเล่นเว็บกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ DroidSans อยู่แล้วนะครับโอเคไป รอโหลดแป๊บนึงครับตอนนี้โหลดหน้าเว็บอยู่นะครับ ผ่าน Wi-Fi ในของ Enable Plugin ทั้งหมดครับคือ Flash เปิด Auto นะครับ ในหน้าเว็บก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับความลื่นไหล ซูม ซูม ซูมออกซูมเข้าซูมออก ปัด นี่ครับถือว่าลื่นไหลสบายๆเลยครับเล่นเว็บ นอกจากนั้นนะครับตัว Motorola นี้ก็ยังมี ฟังก์ชันพิเศษนะครับที่เรียกว่า Smart Action Smart Action ก็คืออะไร Smart Action คืออะไร Smart Action คือการ กำหนด ตั้งค่าต่างๆนะครับเพื่อให้โทรศัพท์เนี่ย เหมือนกับปรับเปลี่ยนโหมดตัวเองให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆนะครับมี Smart Action ตัวหนึ่งที่มี widget มาให้ด้วยก็คือ Smart Action Car Mode นะครับคือโหมดขับขี่นะครับเมื่อเราเปิด Smart Action ขับขี่ปุ๊บ ก็จะมีการเปลี่ยน UI ให้นะครับ เป็นแบบนี้ โดยคำสั่งหลักที่โผล่มาตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการนำทางนะครับการโทรศัพท์การใช้ voice search แล้วก็การเล่นเพลงนะครับอย่างการเล่นเพลงนะครับ เนี่ยก็จะมีแบ่ง music player เห็นไหมครับจะเป็นแบบเน้นให้ใหญ่ๆกดง่ายๆที่ไม่ต้องมันไล่หาว่าอยู่ปุ่มอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับนี่คือส่วนของ Car Mode นะครับนอกจากนั้นครับจะมีโหมดต่างๆให้เลือกตั้งค่าได้นะครับอย่างเช่นเมื่อเข้าไปที่ Smart Action App นะครับก็สามารถจะเลือกบวกครับเพิ่ม Action เข้าไปได้ โดยมันจะมีเรื่องของ Condition ครับการกำหนดกฎต่างๆนะครับอย่างเช่นทำงานนะครับ ถ้าเราเลือกเปิดใช้งานตัว Smart Action ในโหมด Office หรือโหมดที่ทำงานนะครับแล้วก็มีการกำหนดสถานที่ว่าถ้าเราไปถึงจุดจุดนั้นจุดนี้นะครับอย่างเช่นไปถึงสยามไปถึงอโศกตรงนั้นคือออฟฟิศเราเนี่ยมันก็จะมีการเรียก ชุดคำสั่งที่เหลือตามออกมาอย่างเช่นไปถึงอโศกนะครับปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าโอเค ถึงออฟฟิศแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นระบบสั่นครับคือปิดเสียงเรียกเข้าไปเลย ซึ่งนอกจากตัวที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองใหม่เองได้ด้วยนะครับแบบนี้ เราต้องตั้งชื่อขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็สร้างข้อกำหนด สร้างข้อกำหนดเสร็จแล้วก็จะมาตั้งสิ่งที่จะมีการปฏิบัตินะครับคราวนี้นะครับผมจะทำการเชื่อมต่อตัว Motorola RAZR MAXX นะครับกับ ทีวีด้วย สาย Micro HDMI นะครับ เราเชื่อมต่อเข้าไปที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ คราวนี้ครับก็จะเห็นนะครับว่า มันจะมีโหมดการเชื่อมต่อให้เลือกนะครับดูบนจอใหญ่ดีกว่านะครับ จะเห็นนะครับว่า มันมีโหมดการเชื่อมต่อให้เลือกทั้งหมด3โหมดนะครับคือ Web Top มีโหมด Gallery นะครับโหมดเพลง Music Player แล้วก็โหมด การแสดงผลก็คือเป็น Mirror Mode นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับเรา เล่นบนเครื่องแต่ว่าอยู่บนจอใหญ่นะครับประมาณนี้ครับ Mirror Mode นะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ จะไปที่โหมดของ Music ครับ เป็น Music Player นะครับ เราจะลองดูนะครับ
Things, the holes in my apologies. You know, I'm trying
ตอนนี้คือเพลงเนี่ยไปออกมาจากลำโพงทีวีนะครับ เรียบร้อย
The bar closes and you feel like falling down.
คราวนี้ครับ เราสามารถจะไปที่โหมดของแกลเลอรี่ได้ด้วยนะครับ ไปดูภาพถ่ายของเรานะครับ นะภาพที่ถ่ายมาตะกี้นี่เห็นไหมครับ นะครับสามารถจะซูมเข้าซูมออกดูที่ภาพถ่ายได้นะครับ นี่ครับ สำหรับตรงนี้ครับ พอเป็น Ice Cream Sandwich แล้วครับ การต่อ web top นี่ไม่ต้อง hack ไม่ต้องอะไรครับ เสียบ HDMI พอครับ มีโหมด web top ให้เลือกใช้ทันที แบบนี้ web top นี่เหมือนกับเรามีแท็บเล็ตครับอยู่บนจอทีวีนะครับ เมื่อถึงโหมด web top แล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปแน่นอนก็คือ หน้าตา home ครับ จะเห็นว่า UI มันจะไปเหมือนกับแท็บเล็ตนะครับ มุมซ้ายล่างตรงนั้นนะครับ มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เป็น back home แล้วก็ recent app นะครับ ทางนี้ทางขวานะครับเป็น notification bar ครับ เหมือนพวกแท็บเล็ต Android เลยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็คือ App Drawer ครับ ตรงนี้ App Drawer นี่ ซึ่งที่โหมด Web Top นะครับ มือถือเราจะไม่เป็นหน้าจอแบบนั้นอีกแล้ว มือถือเราจะเป็นลักษณะของ trackpad ครับ คือเป็นเหมือนเมาส์นะครับ แล้วก็มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ตรงนี้ครับ เป็น left click right click แล้วก็นี่เป็นคีย์บอร์ด เห็นไหมครับ กลายเป็นคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็น trackpad ครับ สังเกตที่จอครับระหว่างกับนิ้วผมนะครับ นะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ มีเมาส์นะครับมันมีเมาส์เลื่อนอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้ 2 นิ้วครับเป็น multi touch แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ swipe หน้าแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาครับในการควบคุมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ผมไปเปิด App Drawer ขึ้นมา นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วนะครับ ลากไประหว่างหน้า App Drawer แบบนี้ครับเนี่ยเหมือนเรามีแท็บเล็ตเล่นบนจอทีวีเลยครับผมจะ test การเล่นเกมบนจอใหญ่เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Web Top Mode ในการเล่นเกมเนี่ย มันจะไม่สะดวกครับ เพราะว่ามันจะเป็นการคุมเมาส์นะครับผม มันจะลำบากมาก เราก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นการแสดงผล Mirror Mode นั่นเองนะครับคืออันนี้เนี่ยก็จะเป็นการโคลนหน้าจอบนมือถือแล้วขึ้นไปบนจอทีวีนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเข้าเกม Nova T กันนะครับ เล่นบน Nova กัน
I could use a little help here!
On my mark, 3, 2, 1, go!
คราวนี้มาดูการทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องกันนะครับ โดยจะเริ่มจาก Multi Touch ก่อนนะครับ สูงสุดได้ 10 จุดนะครับ 2 จุดสบายๆครับ 4 จุดครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Quadrant นะครับ สำหรับคะแนน Quadrant Advanced นะครับของ RAZR MAXX นะครับออกมาที่ 2,444 คะแนนนะครับ ต่อไปก็ AnTuTu ครับ มาดูผลคะแนนของ AnTuTu Benchmark นะครับ RAZR MAXX ได้ไป 4,993 คะแนนนะครับและนั่นคือทั้งหมดของการรีวิวตัว Motorola RAZR MAXX ในวันนี้นะครับผมซึ่งถามว่ามันต่างกับ RAZR ธรรมดาไหมก็ต่างครับ ต่างตรงไหนต่างอย่างเดียวครับคือแบตเตอรี่ครับ เพิ่มเป็น 3,300 มิลลิแอมป์ซึ่งตัวนี้ครับนอกจากทำให้มันเป็นมือถือที่แบตใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องถามว่าหนักไหม ก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับผมว่าถือห้องจะถือสบายแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันถือง่ายกว่าตัว RAZR ธรรมดาด้วยเพราะว่า RAZR ธรรมดาตัวนี้มันจะบางนะครับ แต่ตัว RAZR MAXX นี่มันดูสมดุลดีครับว่ามันถือได้พอดีมือมากเลยนะครับ ตอนนี้ครับราคาเปิดตัวของมันก็ 17,900 บาทนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะทำใจลำบากนิดนึงเพราะว่า RAZR ธรรมดามัน 12,900 แล้วเพิ่มแบตมาประมาณพันกว่ามิลลิแอมเนี่ยมันทำให้มันโดดไปอีกตั้ง 4-5,000 นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ครับ Motorola RAZR MAXX นะครับตอนนี้ก็ตัวเครื่องก็รองรับ 3G ทุกเครือข่ายนะครับไม่ต้องเลือกไม่ต้องวุ่นวายไปถามว่าเป็นของค่ายไหนนะครับแต่ที่สำคัญคือมันใช้ไมโครซิมนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อก็เตรียมไมโครซิมไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวจาก DroidSans ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ